สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ 12 นะครับที่กัมพูชา กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งนี้นะครับ ก็ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แข่งขันเสร็จสิ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดนะครับ เจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ เจ้าเหรียญทองกีฬาอาเซียนพาราเกม เป็นอินโดนีเซียนะครับทำมาได้ทั้งหมด 159 เหรียญทอง 148 เหรียญเงิน 94 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 401 เหรียญ อันดับที่ 2 นะครับ เป็นทัพนักกีฬาอาเซียนพาราเกมจากทีมชาติไทยนะครับทำมาได้ทั้งหมด 126 เหรียญทอง 110 เหรียญเงิน 92 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ 328 เหรียญ อันดับที่ 3 นักกีฬาอาเซียนพาราเกมจากเวียดนามทำมาได้ทั้งหมด 66 เหรียญทอง 58 เหรียญเงิน 77 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 201 เหรียญ อันดับที่ 4 เป็นมาเลเซียนะครับทำมาได้ทั้งหมด 50 เหรียญทอง 38 เหรียญเงิน 35 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 123 เหรียญ อันดับที่ 5 ฟิลิปปินส์ทำมาได้ 33 เหรียญทอง 33 เหรียญเงิน 50 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 116 เหรียญ อันดับที่ 6 เมียนมาทำมาได้ 15 เหรียญทอง 23 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 57 เหรียญ อันดับที่ 7 สิงคโปร์ทำมาได้ทั้งหมด 12 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 17 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 44 เหรียญ อันดับที่ 8 เป็นเจ้าภาพกัมพูชานะครับทำมาได้ทั้งหมด 9 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 43 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด 70 เหรียญ อันดับที่ 9 บรูไนทำมาได้ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวมเป็น 8 เหรียญ อันดับที่ 10 ติมอร์เลสเตทำมาได้ 2 เหรียญทอง 5 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 7 เหรียญ และสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 11 สปป.ลาวทำมาได้ทั้งหมด 2 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 11 เหรียญ และนี่ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 นะครับที่กัมพูชา เจ้าเหรียญทองในครั้งนี้เป็นอินโดนีเซีย ส่วนทีมนักกีฬาจากทีมชาติไทยของเขานะครับได้อันดับที่ 2 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ